อ่าขออนุญาตนะอ้ายอันเห็นเบาสิงอยู่บ่
จังว่าเด้อ
เห็นแล้วมาอยู่เข้ามาในบ้านอยู่บ่
บ่เห็นได้
บ่เห็นบ่มื้อนี้
โดย
อ่า แต่ก่อนน่ะเรามักอยู่นี่เด้พี่น้องเนาะ เออ ตัวจะ ผ้าห่มผ้าแพร เอามาจุพื้นจุไผนอนอยู่นี่แหละเบิ่งทรงนะพี่น้องเนาะ อ่าบ่แม่นดอกเราสินอนอยู่ในบ้านนี่ เพราะว่าพื้นไผเราก็จุอยู่นี่ พี่น้องเนาะเอามีแต่รอบสุดท้ายแหละพี่น้องมาแล้วบัดนี้เนาะ เราไปใส่ได้บ่สิงเนาะ ไปหาอยู่หันก็บ่เห็น
นี่สิออกไปเบิ่งพุ่นแหล้ว ออกไปเบิ่งหมอหาพ่อมื้อนั้นเทื่อรับปนักไปมักปนักอยู่หั่น
อยู่ห่มบกนั่นบ่ เอาพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะหรือว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวซาดี Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ้อกันคือเก่าเนาะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามา รับชมคลิปอ่าบ่าวซาดีในมื้อนี้พี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้แน่เนาะ เอาพี่น้องเนาะก็ถึงเวลา ที่ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี รอคอยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ พากันเข้ามา หาทางบ่ซิงพี่น้องเนาะอ่าเรื่อง อ่า ที่เฮือนซานบ่ซิงว่าสิเอาทาง อ่า ครูบาเนาะหรือว่าญาพ่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่าหลวงพ่อนะพี่น้องเนาะมา อ่ารดน้ำมนต์เนาะในเฮือนในซานพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่า อ่า ไปหาว่าสิ่งอยู่ อ่าสองจุดพี่น้องเนาะบ่เห็นเราพี่น้องเนาะอ่าวันนี้ก็สิมาเบิ่งอยู่เราอยู่ในเฮือนพี่น้องเนาะ อ่าบ่ฮู้ว่าเราสิอยู่เฮือนหรือบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามีแต่ รอติดตามนำกันพี่น้องเนาะว่าสิ อ่าได้เฮ็ดหรือบ่หรือว่าจั่งใดมื้อนี้พี่น้องเนาะถ้าว่า อ่าอันบ่เห็นตัวว่าสิ่งนี้เราก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าทางบ่เอ็นเพิ่นก็ได้ อ่าประสานอ่าโทรหาทางบ่แซนเนาะ ว่ามื้อนี้ว่าซั่นเริ่มมื้อนี้เด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าว่าสิเอาทางยาพ่อหรือว่ารถน้ำมนต์นี่แหละพี่น้องมารด เรือนรถซานให้บ่สิ่งพี่น้องเอ้ย อ่าตัวเมื่อคืนนี้ฝนคือสิตกแฮงนะพี่น้องเนาะผู้ ถือว่าสมควรอยู่พี่น้องเนาะผู้ป้าโตฟ้ามืดมาอีกแล้วเนาะ อืม ก็บ่ได้เข้ามาเบิ่งเฮือนแล้วแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังไดเด้เนาะ มื้อนี้ก็มานำกันสามคนพี่น้องเนาะมีบ่าวเปียกแหน่ บ่าวแสนบ่าวสลีเองพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ อ่ากกกกกกล้วยแล้ว ติดแล้วพี่น้องเนาะอ่า อ่าหัวหน้าเฮือก อ่าตัว ก็อยู่เฮือนอยู่บ่เนาะบ่สิงเนาะ เห็นบ่ ล็อกบ่
ล็อกบัตรนี่
อืม
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าดีเนาะได้ล็อกใหม่แล้วบ่บัดนี้
อืมในดอกไม้เขาบ่ได้ได้บัตร
โอ้ปิดตะม่อมคักบ่ยัง
ไปเลยเด้อ
อืม ใส่ล็อกใหม่แล้วบัดนี้เนาะ เฮ้อเราไปใส่ได้บ่สิงเนาะ ไปหาอยู่หันก็บ่เห็น
นี่สิออกไปเบิ่งพุ่นเด้อ ออกไปเบิ่งหมอหาพ่อมื้อนั้นเทื่อรับปนักไปมักปนักอยู่หั่น
อยู่ห่มบกนั่นบ่
อืม
อืม ถ้าว่าบ่มีเลาก็เฮ็ดวิธีบ่ได้เด้เนาะ
โอ้ธรรมดาเด้อเนาะ
แม่นเจ้าของเรือนบ่อยู่
บ่เฮ็ดบ่อยู่ก็บ่ต้องเฮ็ด
แม่น
แล้วเฮ็ดได้ซะ
เฮ็ดงามแล้วบ่อยากนอนบ่บ่สิงเนาะ <laughs> รดน้ำมนต์แล้วนี่ต้องมานอนเด้บัดนี้เนาะ อ่าตอนแรกว่า อ่าเพิ่นบ่ให้บ่ให้มานอนว่าซั่น ต้องเฮ็ดวิธีก่อนจั่งนอนว่าซั่น เบิ่งบัดเราอั่นรดน้ำมนต์แล้วสิได้นอนหรือบ่ อืม เดี๋ยวรอเบิ่งอันสวนเราก่อน <coughs> อืม ไม่แล้วก็ติดคักแล้วบัดนี้ฝนตกใส่สิแฮงคักเนาะ โอ้หน่อไม้ เดี๋ยวนี้หญ้าขึ้นเต็มเลย อืม ตกบนลิ้นนะ มีคาแล้ว อ่า สุขาอนามัย อ้าวคุ คุ คุอยู่นี่แล้วก็ไปแล้วจังเนาะบ่เห็นเนาะ อืม อืมพี่น้องเอ้ย ไม่มีอะไรเลย <laughs> เฮ้ย สิ่งไม่อยู่บ้านเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่ไปเบิ่งอยู่บงสถานที่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหม้องหม้องกบกพุ่นแหละว่าเราสิอยู่ได้บ่ นี่ไปอยู่บงอันอ่าศาลานั่นบ่เห็นละพี่น้องเนาะเห็นแต่เสื้อผ้าหน้าแพรเราเต็มอยู่ อ่าหมอน เครื่องนุ่งเราผ้าตกผ้าตังผ้าบกผ้าบัด เต็มอาญะอยู่พี่น้องเลยเนาะ พาซะพี่น้องเนาะรออ่ารับชมนำกันอยู่ อ่าโฮมบกพุ่นแหละพี่น้องเลยเนาะอ่าว่าสิเห็นเราบ่พี่น้องเลยเนาะ
ตั้งบ่เสียนขึ้นรถรอเนาะ อ่าถ้าเกิดว่าขึ้นแผ่นบ่พอเนาะก็ต้องได้มารออยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะรออยู่นี่
ต้องตกตกแห้งเลยฝนเนาะ ไปพี่น้องเนาะไปรอไปหาเราอยู่พุ่นแหละพี่น้องเลยเนาะ อืม
อืม อย่าวุ่นวายแล้วหลาย ว่าเราไป ตามทางของเราเนาะบ่ต้องสอบบ่ต้องวน อ่าเราสิเป็นจังไดก็อย่าของเราเรื่องของเรา อ่าเราสิอยู่อะไรก็อยู่ พี่น้องเนาะ จังได๋ซั่นพี่น้องเอ้ยย้อนว่าอยากให้เราอยู่ดีกินดีแหละจังว่าตามอยู่นะพี่น้องอยากให้เรามาอยู่เรือนอยู่ซาน
หม้องนี้เราก็บ่อยู่เลยพี่น้องเนาะ
หม้องมันอยู่สนุกสบายแหละเนาะ
ผมบ่แจ๊ดบาดเด้
อันนี้ว่าเฮาเฮ็ดปานนี้แล้ว
ก่อนเราอยู่นี่
บ่
วันนี้ก็เจ้าดุดแล้ว
บ่มากะ แนวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า เบิ่งทางหน้าพุ่นเนาะว่าเห็นเนาะ
นี่หม้องนี้หม้องนั่นกัน
นี่
มันบ่คงหกนึงเด้มื้อน่ะ
แม่นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นบ่ได้บรรลุบ่ได้เนาะ
แม่นรุดเป็นเบิดแล้ว
บ่มากะ ถือว่าเป็น
แต่เก่าเราอยากมา
อ่าเทื่อสุดท้ายนะบัดนี้ครับว่าเฮ็ดเฮ็ดขนาดนี้แล้วนี่แต่ว่าเรายังบ่ บ่มี แต่ว่าบ่ดีขึ้นน่ะนะ เฮาก็ปล่อยแล้วบัดนี้เฮาก็บ่ได้ตามแล้วบัดนี้ เราสิอยู่ในเรื่องของเรา
แล้วก็
เพราะว่า เอฟ ซี ก็ อ่าจักสิว่าจั่งใดพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ผู้เพิ่นเข้าใจเพิ่นก็เข้าใจนะคือ เอฟ ซี ที่ว่า เอฟ ซี เฮาแท้ๆที่นะ เอฟ ซี แท้ๆที่ว่า ถ้าว่าอันผู้ใดถ้าอันถ้าว่าท่านใดที่ว่าเพิ่นเขียนแบบ ด่าเฮาอย่างนี้น่ะบ่บ่แม่น เอฟ ซี เฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ เออถ้าว่า เอฟ ซี เขาแท้ๆเพิ่นจะเข้าใจว่าเอออันใดเป็นอันใดอันใดควรอันใดบ่ควรที่นะ บ่เห็นเนาะ
อืมอยู่นี่ก็บ่เห็น
อืม แต่ม้อยเจ็ดคือเก่า
ลงมายังจะติ
อืม
ลงมายัง
เดี๋ยวเขาลงไปยัง
อืม แต่ก็ว่าเรามองว่าเป็นบ่ได้อยู่นี่เนาะ
แม่น ก็แล้วก็อยู่นี่แหละมานั่ง
เนี่ยพวกเขานั่งไปไม่ยังอุ่นอยู่นะ
อืมว่าอะไรกันเนาะ
ยังอุ่นบ่ได้กะ
อืม ผมเชื่อว่าเสร็จนะ
หรือว่าเราย่างเข้าไปในบ้านฮะหรือว่าเราขี่ไปแถวนั้นเราก็เคยย่างเข้าไปกันได้จ้ะ
แม่นเราลองลองขี่ไปเบิ่งเผื่อเราไป
เออ
ลองบ่
ซิดหม้องซิดมีเนาะ
เออ
อืมเอาแต่
หาเงินบ่ได้แต่ว่าไปหาเช็ดในพี่น้องเนาะ
แม่น
ว้า ยอมตัวนี้แล้วก่อน มื้อนั้นก็ว่าโอ้ว่า อ่า ไปเช็ดมีเขาไว้ก่อนว่าซั่น บ่ได้ไปเช็ดนี่ไปเช็ดไว้จะเอาเงินใช้ไปจ่ายเอา
อ่า
อืม
เซ็นไว้ก่อน
อืม เช็ดไว้ก่อนแล้วว่ะ
อืม
อืม ลอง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 กันบางทีพ่อย่างใส่ตัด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 อยู่จัง เนาะ
เพื่ออยู่ข้างทางเนาะ
อ๋อได้ พัวพันเอาน้ำหนักก็ได้
อืม
อ่า
เบิ่งก่อนพี่น้องเนาะว่าสิเป็น
ยอม
ตามเด้อพี่น้องเด้อเจอเห็นเราย่างตามทางทักขนองใบไว้อยู่จ้ะ แล้วก็เห็นเราก็จะเอากาแฟกินเดี๋ยวนี้ซื้อกาแฟมาอยู่ปองหนึง
เนาะคิดฮอดเราคือหยังนี่ก่อน เห็นพี่คิดฮอดบ่สิงบ่ได้
อันนี้ก็ให้พี่น้องเข้าใจนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เราก็อยาก ให้เรามาอยู่เฮือนนั่นแหละว่าซั่นๆเนาะเฮ็ดให้เลย
เลย
อ่ามันเฮาก็บ่ได้อยากวนแล้วหรอกคันเรามาอยู่เฮือนก็ สิเป็นหยังเนาะ
ก็ปล่อยเราไปเนาะ
เออ อันนี้จัก จักสิว่าได้เพราะบ่แซนเอ้ยยังออกไปก็ผิดเบิดพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้เนาะ จักสิเว้าได้ใดสิเว้าหลายก็ย้านผิดสิเว้าน้อยก็ย้านว่าบ่เว้าไว้โอ้หยังว่าซั่นน่ะ ก็เลยบ่จักแนวสิว่าแล้วก็บ่สินี่เนาะ เว้าไปหลายก็ว่าผิดแหละเว้าไปหลายก็ผิดพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเว้าน้อยก็ว่าบ่เว้าอีกบ่บ่อธิบายหยังว่าซั่นบ่รู้เรื่องรู้ราวหยังอีกว่าอะไรอย่างเงี้ย จังได๋ซะพี่น้องเอ้ยคันบ่เว้าเลยบ่เฮงบ่ฮู้เลยเนาะ
อืม
ขี่รถขี่รถรอหาแล้วเลยบ่
ขี่รถใหญ่เราหาเราเลย
เออคำว่าบ่เห็นนี่พุ่นแล้วเข้าไปทางบ้านบ่ได้บัดนี้ อ่าเข้าทางบ้าน
โค้งใหม่อีกบ่
โค้งมาอีกได้บัดนี้ แต่นี่แล้วคันว่าแล้วเข้ามาก็ฮอดแต่แถวนี้แหละบ่ไปไกลมัน บ่เข้าไปฮอดพุ่นหรอก
นี่สิแถวร้านค้าแถวนี้แหล้วนี่
อ่า มื้อนั้นก็บ่แอนพ่อแถวนี้แล้วแถวนั้นก็ได้ เนี่ยร้านค้านี่
ก็เฮือนงามแท้เนาะ
ไปกันยามพี่น้องเบิ่ง
โอ้
เดินมาต่างประเทศไปเลย
เนาะ อยากได้จักดังได้แบบนี้เนาะ
มีเก่งเฮ็ดเอา
ได้หาเงินนี่แหละหาเงินเก่งๆนะนี่
เท่านั้นแหละ เออ วิธี
อืมเบิ่งพอได้เป็นกำลังแรงใจพี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนงาม
เออ
ไปบัดไปทางใดต่อเฮาบัด
มีแล้ว
จวดเจียดจวดเจียดนี่ดิ
เอาหมองไว้รถแล้วบัดนี้ เปลี่ยนแท้
และไว้รถกับทนายและ แต่พูดมีแต่สบายแล้วบาดนี่
เอาไปก็ไปหาแล้วแหละ ไปหาแล้วทางนั้นก็
ผู้ใหญ่เป็นวินเนาะเมื่อเนาะ เดือดแห้งนี่สบายเฮา
จะนั่งอยู่นี่บ่เนาะ
โค้งรถเลยบ่
สีโค้งเลยเนาะ
ไปยัง ยามอยู่เนาะซุมื้อนี้เนาะ
อืม นี่เพิ่นนั่งเฝ้าอยู่
ยังยามอยู่ อะไรมายังบ่ได้ มาแล้วโค้งรถเมื่อบ่ได้
เอาแหละมีความผิดจักหน่อยเบิ่งป้ายรถเด้อเอาอีกแล้วเนาะ
เออ
บ่ได้มีความผิดเด้พี่น้องเอ้ยหาเว้าสิงเดี๋ยวนี้นั่น
มาไปรับรับรอๆโอ้จ้ะ
สวนอ้อยแต่ว่าเราไปพอสวนอ้อยไปจังเนาะ
บ่เฮ็ดเฮ็ดหยังบ่ได้คือเก่าแหล้วมื้อนี้ก็ได้ อยู่เอาอยากนั่นก็เนาะ โอ้ยว่าแอนว่ามื้ออื่นว่าซั่นนะเอาก็เลยมา
อืม
อ่า เอาก็เราก็บ่ได้สิบ่บอกว่าสิงไว้ล่ะบ่เนาะ ว่าต้องนัดเราไว้เออให้เราอยู่ซะก่อนมื้ออื่นนี่ข้อยสิเฮ็ดนั่นนี่ให้เรา อันนี้ตกลงกันบ่แลงและคืนนี้รู้ไดอันนี้น่ะ
บ่
อืม
เออ บ่บ่ยังยังบ่ทันได้บอก
หรือว่าเราเราย้านบ่หรือว่าจั่งใดเราหนีได้บ่
แต่ยังบ่ทันได้บอกเราว่าสิเฮ็ดมื้อนี้จังซี้นะ แล้วก็ไปเด้อเนาะ อันที่ว่าคุยกับบ่แสนว่านี่เพิ่นว่า เพิ่นว่าเอ้าเฮ็ดมื้อนี้เลยว่าซั่นนะ
อืม
ให้บ่แสนไปรับเอาครูบามา บ่มีเด้อ ไปเบิ่งอยู่ ในบ้านก่อน ไปรอเบิ่งในบ้านบ่เห็นแล้วก็จังจังจังว่ากัน อ๋อกลับมาวันนี้เห็นแล้วเนาะ เห็นจักนะ
เห็นแฮ่งดีแล้ว
บ่
เราก็สิได้บอกเอาเลยบ่เห็นบ่เห็น
ไปหาหม้องอยู่ใหม่อีกแล้วบ่จักเนาะ
ฮึ
โอ้หาหมุนหาแล้วอยู่ดอนพุ่นแหละ บ่าวสิงบ่าวสิง
จะอยู่เจใดมุมใดเนาะ จะเราอยู่เจใดมุมใดแหล้วบาด
เนี่ยแถวนี้แหละเราน่ะ
งามบ่อยู่ติแล้วหัวเรามักอยู่ไปสิโอ
วนเวียนวนเปลี่ยนนะมีแหละ
้ย แต่ฮู้ว่าแล้วสิมักอยู่แบบซี่เฮาบ่เฮ็ดให้หรอกไปหาเฮ็ดให้ผู้ใหม่พุ่นแหละ
ขึ้นในข่อยก็ได้อยู่ เราบ่อยากอยู่เลย อืม ข่อยบ่ได้เอาเมื่อมาเฮ็ดกระต๊อบมันไว้นอนชมวิวอยู่หน้าคือกัน
บ้านก็เจ้าก็คุยกับ เอฟ ซี เอาเองเด้อ <laughs> คุยกับผู้ใหญ่เอาเอง <laughs> อาจารย์สิเออโอ้
คุยให้ข่อยแหน่เจ้าก็ เดี๋ยวเราอยู่แถวนี้จัก เนี่ยแถวอุ้มอยู่แล้วว่าเสีย
อืม
โอ้เรามาเห็นเราเห็นแล้วแหละ
บ่เห็น เห็นจัง เราเบิ่งในบ้านก่อน
ตามหาบ่สิงอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
เราอยู่ซี่ก็ว่า
เออ
ตามมาเอาไม่เลิกไม่ลา
ตามเขาทำไมเหรอที่
บัดที่นี่
ตามมื้อนี้ก็คือตามมาเฮ็ดพิธี
เรือพากันหาเลาะหาเบ้าสิงเด้อพี่น้องเด้อบัดที่นี่ <laughs> หวนใต้หวนเหนืออยู่เนาะลงไปพุ่นบ่พ่อมาพี่จักสิพ่อหรือบ่แล้วบาดนี่
บ่ พ่อก็
เบิ่งแล้วบ่เสียนี่เฮา
แต่ว่าเราเข้าไปโรงงานใหญ่อยู่จ้ะ
ว่าเนาะเข้าไปยังอีกเนาะ
อืม บ่ส่วนหลายเราเราก็สิมักเข้าไปโรงงานนั่นแหละบ่กันได้
อืมนี่ ตูเปิดดูจอแม่นจ้ะ
บ่ได้โอ้โรงงานก็โรงงานห้างนะบ่ได้เป็นโรงงานนั่น
โรงงานฮะ
นั่นดอกโรงงานแบบเขาเจ้าบ่ได้
โรงงานฮะ
บ่ได้เฮ็ดหยังดอก
อ่าทุ
โรงงานเขาเจ้า เอาโรงงานแบบเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เปิดว่าซั่นซะ
โดย
แต่มีคนมาเฝ้าอยู่หั่นซื่อๆ
นี่แหละโรงงานนี่แหละที่ว่าสิ่งเราอยู่
ให้น้องเฮา
เออ
อันนี้ เห็นบ่ สะพานเนาะนี่เนาะ
โอ้ยหลายถึงมือนี่
นี่มี กองประชุมเด้
ไปเลยตลาด
หลายหลายเพิ่นเอาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
สุมใหญ่เนาะ
แม่
กองประชุมใหญ่
ซุมใหญ่พี่น้องเด้บ่สิงมานั่งลิ้นสาวปั๊มน้ำมันนี่นะ
โอ้ ใจเบิดเนาะ
โอ้คือบ่แอ่นแล้วก่อยก็ได้ แต่ก็เลยเข้ามาหาเส้นมีเที่ยวบ้านนี้เนาะบ่เห็นเนาะ
เออว่าซั่นนะก็เอาแล้วก็บ่
อืม
ว่าบางเทื่อแบบพ้อตามทางอย่างที่เห็นนะ
อืม
ถ้าว่าบ่เห็นอยู่แถวนี้ก็ถือว่าเราไปโรงงานใหญ่ไปหากินข้าวนะว่าแล้วก็
ยันว่าย่างมา
เนาะ
อ่า
เขาก็ต้องเขาเจ้าว่าเรากิน
เอาข้าวเจ้าอีกได้ข้าวเหนียวก็บ่กินอีก
บ่ เออ
บ่ได้ข้าวเหนียวมันแน่นว่าซั่น
เนาะ
อืม
ว่าเราหาเบิ่งน่ะ
เด้อย่างทางแม่นจัก แล้วพี่น้องพากันไต่น้ำหาเบาสิง เพราะว่ามื้อนัดกันนะแม่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนัดกันมื้อนี้แต่บัดที่นี่นะทางบ่สิงบ่อยู่ บ่บ่บ่แม่นนัดนะนัดคืนนี้เนาะเสียเนาะ นัดคืนนี้ กันว่าจะเอาทางนี่
เรามาอยู่บ่เห็นเนาะ
เออตกลงกันเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ว่าสิเฮ็ดให้เรามื้อนี้เพิ่นว่า
มาเนี่ยพี่น้อง อืม
เพราะว่าทางนั้นกับทางอันผู้บ่าเพิ่นก็เพิ่นก็ว่า อ่าเฮ็ดตอนใดก็ได้ซี้นะเรามีแต่ไปรับเพิ่นหั้น
อืม
โดย
โดยโดย
เรามีแต่ไปรับเพิ่นมา
โดย
อืม
หาเพิ่นมาเฮ็ดแล้วแล้วก็ไปส่งเพิ่นแล้วก็แล้วอะนะ
โดย
โดย
นั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่า ตอนนี้เราก็ยังหาทางบ่สิงเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
เออเราเข้าโรงงานพุ่นเด้อเพราะว่า
ลองเบิ่ง เดี๋ยวแต่เราเข้าโรงงานแล้วส่วนหลายพี่น้องเอ้ย อ่า หาว่ายืดซ้ายยืดขวา
แนวนี้ก็สุดเด้อเนาะ
สุดแล้วนี่ก็สุดแล้ว
เดี๋ยวซื้อให้กินไว้แหล้วซื้อหมูปูนหมูไก่แล้วตอนเที่ยงจัดเนี่ย เอาอยู่กับข้าวกับน้ำนำ มีหยังกินแน่ มีหยังยากเออ ปิ้งหยังเอาเนี่ย
ปิ้งหมู
ฮะ
ปิ้งหมู
เออปิ้งหมูก็ได้อ่ะชื่อว่าจักสองปิ้ง เนี่ยยากเข้าได้ด้วย
โดยสบายดี ปิ้งหมูปิ้งเท่าไหร่เนาะ สิบพัน เอาเอาสองปิ้งเด้อ อ่าขออนุญาตนะอ้ายอันเห็นเบาสิงอยู่บ่
จังหว่าเด้อ
เห็นแล้วมาอยู่เข้ามาในบ้านอยู่บ่
บ่เห็นได้
บ่เห็นบ่มื้อนี้
โดย
อ่า โดยบ่เห็นเนาะ
โดย
บ่เบียดเอ้ยบ่เบียด บ่เห็นคือกันพี่น้องเนาะ อืม
จ้า
โดยเด้อ
เดินดู
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนก็สิตกเนาะป้า เบิ่งกลับคืนบาดเทื่อนี้พี่น้องเนาะ อ้าว
กลับคืนบาดนี้ ขี่รถกลับไปกลับมาโอ้
<laughs> นี่ว่าสิ่งเราบ่อยู่เด้หาว่าเราบ่เห็น
ไปซะเดี๋ยวทางเฮาก็สิช่วยจบคลิปไว้
เอ้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมาแวะมาเบิ่งอีกพี่น้องเนาะเพราะว่ายันว่า อ่าเรากลับมาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าเบิ่งก่อน อ๋อ ตอนนี้ก็พากันตามหาบ่สิ่งพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนน่ะเรามักอยู่นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ตัวจะ ผ้าห่มผ้าแพร เรามาจุพื้นจุไผนอนอยู่นี่แหละเบิ่งทรงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่แม่นดอกเราสินอนอยู่ในบ้านนี่ เพราะว่าพื้นไผเราก็จุอยู่นี่ พี่น้องเอ้ยเนาะเอามีแต่รอบสุดท้ายแหละพี่น้องเนาะคือทางวัสดีก็สิได้เข้ามาหาเรา แล้วก็สิได้ อ่าปล่อยให้เราไปไปตามสภาพเราอย่างที่เราเป็นนะพี่น้องเนาะ อ่าก็สิปล่อยตามไปนะตาม อ่าวิตามกรรมเราแหละเป็นจั่งใดถ้าว่าเราช่วยสุดแล้วเนาะแต่เราก็ ยังเป็นคือเก่าหั้นนะพี่น้องเนาะแต่ว่าได้หลังจากที่ว่าได้รดน้ำหมกน้ำมนต์ เราก็ยังเป็นคือเก่าเราก็อ่า ขึ้นกับตัวเราเองนั่นแหละพี่น้องบัดนี้ก็ได้เนาะอ่า เอาซะพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่ารอ อ่าทางเราก็สิหาเราอีกก่อนเนาะถ้าว่ามื้อนี้ถ้าว่าเราเจ้าตัวเราบ่อยู่เนาะเราก็ บ่สามารถเฮ็ดพิธีได้พี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะคำว่าคำจาใดทางบ่สดี อ่าบ่ประมวลนั้นหูนอนเถอะบ่ถึกบ่ควรจะได้ก็ขอโทษขออภัย ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านเนาะ สำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อน อ่าสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำบายดี